เพื่อนๆครับ ผมมีอะไรจะบอกนี่ ผมจะเปลี่ยนตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมหลังจากที่เป็นเบคอนตัว นี้นะครับ เห็นไหม คิดถึงกันไหมเพื่อนๆครับคนเนี้ยคิดถึงเนาะหลังจากที่ผม อันเนี้ย จากที่ผมแต่งเป็นเบคอนมาตลอดเห็นไหม ตอนนี้ผมจะ เปลี่ยนตัวละครแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมผมจะกลับเปลี่ยนตัวละครตัวอย่างอื่นแล้วเบคอนมันก็น่ารักดีนะแต่ผมก็อยากเปลี่ยนตัวละครมั่งนะครับ อยากเปลี่ยนมั่ง เป็นเบคอนมันน่าเบื่อแล้วจริงๆมันไม่ค่อยน่าเบื่อหรอกนะครับ แต่จริงๆผมก็อยากเปลี่ยนมั่งนะครับ เปลี่ยนมั่งเถอะ ขอเปลี่ยนเป็นอะไรดีนะครับเดี๋ยวเลือกก่อน เอา โอ้มีแต่ Robux นี่ผลงานสร้างสรรค์ อะไร อ๋อ ตัวละครมีมั่งมีเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวผมพิมพ์อันนี้ ต้องพิมพ์หรือเปล่าไม่รู้ นะครับนี่ฟรีเหมือนเดิมนั่นแหละ โอเคนะครับ โอเค ตัวละครเดี๋ยวผมเลือกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆเลือกก่อน เอาตัวไหนดีที่มันเท่ๆโอ้อันนี้ไม่เอาน่ากลัวจริงๆมันไม่น่ากลัวหรอกนะครับ โอ้ อันนี้ก็ได้อยู่นะแต่ผมอยากแต่งตัวให้มันแบบสวยๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> อันนี้เป็น Robux แล้วนะครับเพื่อนๆที่มันน่ากลัวน่ากลัว นะครับ เดี๋ยวเอาอันไหนดีเอาอันไหนดี เอาไหนดีเนาะ ตัวนี้ก็ได้นะ เอานี้แหละเอานี้แหละนะครับ แต่สีผิวมันแบบดำๆอ่ะนะครับแต่ให้มันเป็นสีครีมเหมือนเดิมอ้าวทำไมไม่ใส่แว่นล่ะถ้าใส่แว่นมันจะตลกนะครับ ฟรีกดฟรีแล้วก็กด รับ นะครับ เอา อ๋อ นี่ไง โอเค เสื้อก็ได้อยู่นะครับ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยไง ความจริงอ่ะ ผมจะเอาอันนี้แหละ ความจริงผมจะเอาอันนี้ แต่มันก็ได้นะ แต่ผมจะเอาอันนั้นดีกว่า อันนั้นมันแบบสี มันมีสีสันนะครับ เดี๋ยว ทำไมกดไม่ได้ล่ะ เอานี่ไง เดี๋ยวนะ ทำกดไม่ได้ อ๋อ กดย้อนกลับดิ เอากดไม่ได้อีก เอา อ๋อ นี่ไง โอเคนะครับ ตัวนี้มันก็น่ารักนะ อ้าว มาตรงแมปเฉย เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ อ๋อ ยังเป็นเบคอนอยู่เนาะ เบคอนของผมนี่แหละนะครับ ปรับแต่งนะครับ โอเค กดสิ อ๋อ นี่ไง ซื้อแล้ว ผมกดซื้อแล้ว แล้วก็กดตรงตัวละครเลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าสลับนะครับ กดคำว่าสลับ เห็นไหม มันก็จะได้แบบนี้นะครับ อ้าว เพื่อนๆครับ นี่สีเนื้อมาแล้ว อ๋อ ผมจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไง อ๋อ มันมาแล้วนะครับ มันมาเอง ถ้ามันยังเป็นสีดำอยู่ ผมก็ต้องไปเปลี่ยนสีผิว นั่นแหละนะครับ ใบหน้าก็เอาที่มันแบบตลกตลกสักหน่อยนะครับเพื่อนๆ แว่นไม่ต้อง แว่นไม่ใส่ มันไม่มีอะไรให้ใส่หรอก แต่ละใบหน้า อ๋อ ศีรษะและร่างกาย <coughs> โอเคนะครับผม ว้าว อ๋อ นี่ไง โอเคนะครับ เอาผมอันนี้ดีกว่าไหม มันผมสีทอง ได้อยู่ไหมอะ ขอลองทดสอบก่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ผมยาวเกินไป อันนี้ก็เรียวๆนิดนึง แต่ผมเอาสีทองดีกว่านะครับ แล้วก็ใบหน้าแบบคลาสสิก แบบคลาสสิกนั่นแหละ อ๋อ เอานี้ ได้ไหม ไม่ได้ เอาอะไรดีเนาะ อันนี้มันไม่เหมาะอ่ะ เอา อันนี้เหมือนเดิม เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันคนละอันนี่นา มันคนละอัน เอา มันคนละอันนะครับ โอ้ย ลำตัว ไม่ได้อีก แล้วไหนล่ะ ไม่ได้อ่ะ นี่ไม่เกี่ยว อันนี้สีผิว ไม่ได้อีก <coughs> อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้มัน อันนี้เกินไป โห อันนี้ไม่ได้ มันกลมเกินไป <coughs> มีไม้หน้าแบบคลาสสิกไหม มันก็ ไม่ได้นี่ เดี๋ยวผมขอลองหาก่อนนะ เอาไหนดีอ่ะ เดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงนะครับ อันนี้ได้ไหม เอาอันนี้นี่แหละนะครับ เสื้อได้นะไม่ต้องเปลี่ยน แต่ยกเว้น อันนี้นะครับ ไอเทมเสริม <coughs> ผมต้องใส่แว่นด้วย แว่นแบบนี้ได้ไหม โอ้ยไม่ได้อีก เอาแว่นแบบนี้ก็แล้วกัน แต่มันก็ โอ้ เดี๋ยวนะ ขอลองหมุนก่อนนะ เดี๋ยวนะ ทำไมแว่นมันไปขึ้นข้างบนล่ะ เอาไงล่ะทีนี้ เบี้ยวไปแล้วมั้ง แว่นอะ เอาอะไรดีอะ โอ้ย มันก็ไม่ได้อะ เดี๋ยวผมขอลอง พิมพ์คำว่าแว่นก่อนนะครับ โอ้ย ไม่รู้หาเจอหรือเปล่านะ <coughs> โอเค แว่น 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 โอ๊ย แว่น เอา ไม่ได้อีก อ๋อ เอา โอ้โห มีแต่ Robux ทั้งนั้นเลย <coughs> แล้วจะใส่ยังไงล่ะทีนี้ ยังไงดีนอ ไม่มีแว่นฟรีสักอันเลยอะ มีไหม เอา โอ้ไปกดอะไรเนี่ย เอาทำไมมันค้างๆ <coughs> ฟรีกดฟรีก็แล้วกัน ว่ามันจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอลองหาก่อนนะ ศีรษะ อันนี้ เฮ้ย อ๋อ ไม่ใช่ หน้าตลกอะ <coughs> ได้หรือเปล่าเนาะ เอ้ย นี่ไงเจอแล้ว เอ้ย ไม่เอาดีกว่า อันนี้มันก็เท่อยู่นะ แต่ไม่เอาละ เอาอะไรดี อันนี้ของผู้หญิง ตั้งอะไรแต่อะไรเนี่ย โอ้ย ไม่ขาย เป็น Robux อะดิใช่ไหมอ๋อ เขาบอกไม่ขาย ไม่ขายนั่นแหละ <coughs> โอเคนะครับ มันก็น่ารักอยู่นะ โอเค <coughs> ไว้หน้าแบบคลาสสิกสิ คลาสสิก นี่ไง แต่ <coughs> ลองศีรษะแบบคลาสสิกดิ นี่ อ๋อมีแค่นี้เหรอ ลองผมดิ ผมก็ไปแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ไง เห็นนะ เหมือนเห็นอะไรแวบๆอ๋อ นี่ Robux ไม่ได้อีก โอ้ย ไม่รู้จะใส่อะไรเนี่ย บางอันก็ใส่ได้นะ อันนี้ Robux แน่เลยว่าและผมสวยๆเนี่ย แต่ผมที่ฟรีเนี่ยมีแค่นี้โอ้ย เอาอันนี้ดีกว่าผมอะ เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้เท่ดีมีสีสันนะครับ <coughs> เอาอันนี้ดีกว่าเท่ดีมันมีสีสัน สีทองมันก็ได้นะแต่ผมจะเอาสีอันนี้นะครับ โอเค มีอะไรอีกนะไอเทมเสริมอะไร อะไรเนี่ย อ๋อนี่ไง เอานี้ดีกว่า อันนี้ข้างหลังนะครับมันจะได้แบบ หล่อๆไม่ใช่สีมันจะได้แบบสวยๆหรือเปล่าไม่รู้ จริงๆผมก็อยากเอาหมวกนั่นแหละแต่ไม่เอาดีกว่า หมวกค่อยใส่วันหลังเดี๋ยวใส่ผมไว้ก่อนนะครับ ใส่ผมไว้ก่อน โอ้ย <coughs> นี่ไงแว่นได้หรือเปล่า แว่น เดี๋ยวนะมันบัง ไม่เอาดีกว่า มีแว่นสวยๆทั้งนั้นเลยมันก็ใช้ได้นั่นแหละ นะครับ โอเคนะครับ โอ้ย อันนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ย น่าจะได้แค่นี้แหละมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาบัตรได้ไหม จริงๆก็อยากเอาบัตรนั่นแหละแต่ไม่เอาดีกว่า เอาแค่นี้พอนะครับ แค่นี้พอ รองเท้าก็ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเอาไว้แบบนั้นแหละเอาไว้แบบนั้นแหละ ทั้งหมดเอาทั้งหมดกดทั้งหมดสิ กดทั้งหมด โอเค โอ้มีแต่อะไรทั้งนั้นเลย ว้าว อันนี้เอาไปแล้วเนาะใช่ไหม รองเท้าไม่ต้องเปลี่ยน น่าจะพอแค่นี้ละมั้ง บาทไม่ต้องเอาหรอกเอาไว้อย่างนั้นแหละ <coughs> โอเคพอละ เอาแค่นี้แหละ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากหรอก แต่ก็อยากให้มันเท่ๆ แต่มันก็เท่อยู่แล้วแหละ เอาไว้แบบนั้นแหละ ไม่ต้องเท่มากหรอก อันนี้ก็เท่แล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องเลือกบ่อย โอเค โอ้โห มีชุดกล้วย โอ้โห ทารกฮิปโป หมูเด้งนะสิใช่ไหม หมูเด้งหรือเปล่า เหมือนหมูเด้งเลย โอ้ คาบิบาร่า ตลกอะ บอสสนุกหุ่นยนต์ โอ้ อาโมอัส โอ้โห มีชุดตั้งเยอะแยะเลย แต่มันเป็น Robux นะครับ Robux นั่นแหละ โอ้ย เดี๋ยวนะ เอา อ๋อนี่ไง กดปรับแต่ง กดปรับแต่ง โอ้ย เอา โอเคนะครับ เอาไว้เพียงเท่านี้แหละ เดี๋ยวนะ เอา อ๋อนี่ไง แล้วก็ ถ้าไอเทมเสริม ด้านหลัง ด้านหลังอะไร มีไหม มีไหม นี่ไง ที่ผมกดมาเมื่อกี้ อันนี้แหละ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ อ๋อ นี่ไง แก้ไขภาพโปรไฟล์ เอาอันไหนดีที่มันแบบ เอาอันนี้ดีกว่า นะครับผม ได้อยู่ ได้อยู่ ถัดไป ซูม ซูม ซูมออกได้ไหม ซูมออกได้ไหม ไม่ได้อีก อ๋อ เห็นหน้าผมเลย ประมาณนี้แหละ ได้ไหม เดี๋ยวนะ แค่นี้ก็ได้ ได้ไหม เอาด้านไหนดี ด้านไหนก็ได้ใช่ไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า มันตลกดีนะครับ นี่ เอาตามแบบเต็มตัว โอเค โอเคนะครับผม นี่มันก็จะได้แล้วนะครับเพื่อนๆ เห็นไหม มันก็จะได้แล้ว เห็นไหมเพื่อน ว้าว นี่มันก็จะได้แล้ว นี่มันก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อน เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ นี่ เห็นไหม โอเค ก็ประมาณนี้แหละ โอเคเพื่อนครับ เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามให้กับช่อง Peebank Soodtaei Channel ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม โอเค บ๊ายบายครับ